สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงดวงรายปักษ์วันที่ 17 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 คลิปนี้สำหรับคนวันพฤหัสบดี ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องใดที่ดี เรื่องใดที่เฝ้าระวัง เอาคำแนะนำที่ได้ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่อง YouTube ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี คนวันพฤหัสบดีจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เพราะว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ส่วนใครที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท กรณีเปิดพื้นดวงโทรคุย 20 นาที ราคาเริ่มต้น 299 บาท ต่างประเทศก็ดูได้ 359 บาท สนใจแบบไหน สนใจแพ็กเกจไหน เลือกได้เลยค่ะ มาดูกัน คนวันพฤหัสบดี เอาเรื่องอะไรก่อน เอาเรื่องความขัดแย้งก่อนไหม เอาเรื่องความขัดแย้งก่อนไหม มันมีเรื่องของความผิดหวัง มันมีเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า มันเหมือนต้นร้ายแต่ปลายดี อันนี้คือสิ่งที่ต้องแสดงความยินดีด้วย ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนที่ทำงาน กับเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกัน บางเรื่องบางอย่างบางประการ คงจะต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะ จะพูดจาอะไร จะคุยกับใคร หรือแม้แต่จะสั่งงานใครอย่างเงี้ย ให้ดูนะ คำพูดบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วความเข้าใจผิดนั้นจะทำให้เกิดความขัดแย้งตามมา แต่ ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนซ้ายจัด ไม่ได้เป็นคนขวาจัด เป็นคนที่รู้จักยืดหยุ่น รู้จักแก้เกมได้ แล้วเดินทางสายกลาง ไม่ใช่คนที่แบบโอ้โห ไม่ยอมอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะปรับตัว แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับคน และหัดเป็นคนยืดหยุ่นบ้าง ท้ายที่สุดปัญหาที่คาราคาซังค้างคา จะประสบความสำเร็จ จาก3ดาบที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไป 3ถ้วยก็จะกลับมาคุยกันได้ แล้วก็ มองว่าให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังอารมณ์ให้มาก อย่าใช้อารมณ์นะ เพราะว่าบางทีพูดอะไรไปตอนที่หัวร้อนอย่างเงี้ย คนวันพฤหัสช่วงนี้หัวจะร้อนนะคะ แล้วมันจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ปรับตัวให้เข้ากับคน ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วทุกอย่างจะดี ส่วน เรื่องของ โอกาสมันจะมี choice เข้ามานะ สัญลักษณ์ของ2เหรียญเนี่ยแสดงว่าชั่งน้ำหนักแสดงว่าชั่งใจมีอะไรให้เลือกมีอะไรให้คิดมีอะไรให้พิจารณาสำหรับคนที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนงานงานใหม่อาจจะมีความท้าทายแต่คุณเองยังลังเลใจไม่มั่นใจในตัวเองชั่งน้ำหนักให้ดีๆแล้วก็ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถ้าคุณชั่งน้ำหนักกลับไปกลับมาเดี๋ยวมันจะดิ้นไม่หลุดจากปัญหาความโลเลจะทำให้ เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่จบเพราะคุณเลือกไม่ได้แล้วคุณจะเครียดนะคะส่วนในเรื่องของข่าวดีการเฉลิมฉลองรวมไปถึงเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยยังยืนยันคำเดิมว่าต้นร้ายปลายดีคู่หูคู่ธุรกิจคู่พันธมิตรยังร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดี ถึงแม้ว่า มันจะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันบ้างหรือมีเรื่องให้มีทะเลาะปากเสียงกันบ้าง แต่ถ้ายอมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเจอกันได้คนละครึ่งทางทุกอย่างจะดีความรักก็เหมือนกันความรักของคนมีคู่ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง คนเราอะลงเรือลำเดียวกันแล้วนะแฟนอาจจะงี่เง่าแฟนอาจจะเอาแต่ใจหรือมันมีเรื่องชวนทะเลาะกันอยู่บ่อยๆช่วงนี้จะง้องแง้งง้องแง้งนะ อันนี้ในกรณีที่เกี่ยวกับอารมณ์จะมีความง้องแง้งจะมีความทะเลาะกันบ่อยต่างคนต่างไม่ยอมกันแต่ถ้าจับมือกัน กระชับมิตรสานความสัมพันธ์ต่างคนต่างยอมพบกันคนละครึ่งทางเธอตามใจฉันบ้างฉันตามใจเธอบ้างแบบเนี้ยโอเคไม่มีปัญหาแต่บางคู่ต้องระมัดระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าแฟนคุณมีเรื่องอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไหมคุณจำไว้เลยว่ามันไม่มีใครบังคับจิตใจใครได้คนจะไปมันก็ไปแต่บางทีมองว่ามันไปไม่รอดไง เขาจะไปจากคุณแต่เขาไปไม่รอดอะแต่สุดท้ายก็กลับมามันก็เกิดการให้อภัยกันแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยความรักมีบททดสอบการงานมีบททดสอบส่วนเรื่องของคนที่โสดสนิท คนโสดสนิท มีให้เลือก ก็ไม่รู้ว่าคำว่ารักซ้อนรักสามเศร้าครั้งเนี้ยเกิดจากตัวคุณที่จับปลาสองมือหรือเปล่าหรือ ตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของไม่รู้ว่ามันจะเป็นในกรณีไหนแต่คุณลำบากใจแน่ๆคนที่โสดเนี่ยจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีความรักเข้ามาแล้วมันรู้สึกลังเลโลเลไม่แน่ใจจะเลือกใครดีวะหรือว่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็อยากได้อยากได้ทั้งสองคนเลยอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง ยังไงดีล่ะ มันเลือกได้ไหมล่ะสองคนอะมันเลือกไม่ได้ ใครที่ให้ความสุขกับคุณได้มากที่สุด ให้เลือกคนคนนั้น แต่ถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร คุณอยู่กับเพื่อน อยู่กับสังคม อยู่กับ สภาพแวดล้อม หรือว่าออกไปเที่ยวออกไปปาร์ตี้ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอะคุณเลือกตรงนั้นก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องโฟกัสที่ความรักนะคะ เรื่องของเงิน ชาววันพฤหัสบดี มีเกณฑ์จะถูกหวย แต่ได้ไม่เยอะนะ มีเกณฑ์จะถูกหวย แต่ได้ไม่เยอะ สัญลักษณ์ของไพ่สองเหรียญคือโชคลาภ มีเงินหมุนเข้ามาให้ได้ใช้จ่าย มีโชคลาภเข้ามาให้ได้ชื่นใจ แต่รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่ หมุนเงินคล่องตัว หมุนเงินสนุกสนาน แล้วช่วงนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคม เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง งานมงคลต่างๆ ต้องได้ใส่ซองเนี่ยเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าเงินช็อตไหม เงินไม่ช็อตนะ แต่มันเป็นเงินหมุน ได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไป รับซ้ายจ่ายขวา เอาเป็นว่ามันไม่เหลือเก็บไม่เป็นไร ให้มันราบรื่น ให้มันคล่องตัวก็พอละ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังติดโควิด ระมัดระวังติดโควิด โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ โรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและทรวงอกต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ช่วงนี้จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับความดันโลหิต ช่วงนี้ระบบไหลเวียนจะมีอาการวิงเวียนนิดนึง หรือว่ามีน้ำเหลืองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ภายในร่างกายนะคะ ช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ หรือ ทำบุญถวายน้ำดื่มก็ได้ อะไรที่มันไม่ราบรื่น อะไรที่มันเป็นปัญหา มันค่อนข้างที่จะติดขัด ให้พลังงานจากแสงสว่างจากการเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ย หรือให้พลังงานจากการทำบุญถวายน้ำดื่มเนี่ยทำให้ทุกอย่างที่ติดขัดราบรื่นคล่องตัวขึ้นนะ ดวงไม่ได้แย่ แต่ให้ระมัดระวังความขัดแย้งไว้นิดนึง ถ้าระมัดระวังได้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรต้องกังวล ต้นร้ายแต่ปลายดี อาจจะมีปัญหาให้สะดุดบ้าง แต่ท้ายที่สุดจะได้ชื่นชมความสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ